สวัสดีครับผม pewrider ในเกม Minecraft PE ครับในคลิปนี้จะอยู่ในหัวข้อพื้นฐานของฟาร์มครับ ซึ่งเราจะประเดิมหัวข้อนี้ด้วยฟาร์ม wither skeleton โอเคก็จะเป็นไงก็มาดูในส่วนของทฤษฎีก่อนเลย โอเคครับในส่วนของทฤษฎีนะครับก็คือพื้นฐานฟาร์ม wither skeleton โดย pewrider โอเคครับเราจะมีอยู่ทั้งหมดกี่หัวข้อนะ ห้า หัวข้อนะครับในส่วนของพื้นฐานของฟาร์มก็มีหนึ่งเราต้องไป Nether ก่อนครับ เพราะว่า wither skeleton มันเกิดใน Nether อย่างที่ สอง คือหาปราสาท Nether และวิธีการหาปราสาท Nether จะมีอยู่หมด สาม วิธี วิธีที่ สองจุดหนึ่ง ก็คือหาปราสาท Nether แบบมีความหวัง คุณสามารถ search keyword นี้ลงใน YouTube ได้เลยก็จะเจอนะครับ เป็นวิธีที่ผมนั้นคิดขึ้นมา โอเคก็ลองไปใช้ดูกันได้ และ สองจุดสอง คือโดยการใช้คำสั่ง slash locate structure for test อ่าและ สองจุดสาม ก็คือการใช้ seed ก็คือเราจะใช้ seed ของ map นั้นๆ ในการหาตำแหน่งของปราสาท Nether เอาไปใช้ใน www เออช้าง base com น่าจะเว็บนี้นะถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ โอเค ต่อไปก็เมื่อเราเจอปราสาท Nether แล้ว อย่างที่ สาม หาลานกว้างของปราสาท Nether เมื่อเราเจอลานกว้างปุ๊บ มา step ที่ สี่ หรือขั้นตอนที่ สี่ ก็คือการจำกัดการเกิดของ monster ทั่วทั้งปราสาทเราจะวางพื้นด้วย slab ประมาณนี้ โอเค ต่อไปก็อย่างสุดท้ายคือ ห้า ก็คือหาจุดเกิดของ monster ข้อที่ ห้า ผมจะสาธิตในภาคปฏิบัตินะครับ โอเค ต่อไปก็คำแนะนำครับ อย่างที่ หนึ่ง เลยคือพื้นที่ที่เหมาะสมในการทำฟาร์ม wither skeleton ซึ่งเออในส่วนตรงเนี้ยจะเป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น โอเค ก็จะเรียงจากดีไปหาแย่นะครับ จุดที่ดีที่สุดในการทำฟาร์ม wither skeleton ก็คือใน biome soul sand ครับ นี่ครับ biome นี้จะเป็น biome ที่ดีที่สุดในการทำฟาร์ม wither skeleton รองมาคือ biome ทั่วไป หรือ biome พื้นฐาน biome ปกติ สาม และ สาม ร่วม ก็คือ biome เขียวแล้วก็ biome แดง และ biome ที่แย่สุดในการทำ wither skeleton คือ biome เถ้าธุลี โอเค ต่อไปก็ข้อที่สอง wither skeleton ชอบเดินไปหา piglin เนี่ยนี่ชอบ ก็คือคุณสามารถเอา piglin มาล่อ wither skeleton ได้ในการทำฟาร์ม และอย่างสุดท้ายคืออย่างที่สาม wither skeleton สามารถเกิดบน wither rose ได้ นี่นะครับ แล้วก็จบฮะ โอเค ต่อไปก็ในส่วนของภาคปฏิบัตินะครับ ก็ไป โอเค แล้วก็ในส่วนของภาคปฏิบัตินะครับ เราก็จะมาสร้างโลกกันเลย ก็จะเป็น เอาเป็นชื่ออะไรดีอะเอาเป็นนี่อะไร Nether สอง แล้วตามด้วยผมขอใช้เป็น Creative นะครับ แล้วก็นี่ก็ได้เป็น normal จากนั้นผมจะใช้เป็น show x y z แล้วก็ Always day แค่นี้พอ แล้วก็ create ขึ้นมา โอเคครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะไปที่ Nether กันก่อน ซึ่งการทำประตู Nether ก็ง่ายๆนิดเดียวก็เป็น เออ เท่าไหร่นะ สี่คูณ สี่คูณห้า เนาะ นี่นะ แล้วก็จุดไป Nether กัน ขั้นตอนที่สองก็คือหาปราสาท Nether ในคลิปนี้ผมจะหาแบบมีความหวังนะครับ คือผมจะเช็คด้วยว่าคลิปที่ผมนำเสนอไปมันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่าก็เริ่มเลยโอเคทุกคนเจอแล้ว หาปราสาทแบบนี้ เอ้ย ลิ้นพัน โอเคทุกคนเจอแล้วครับในการใช้เทคนิคหาปราสาท Nether แบบมีความหวัง ก็คือยังใช้งานได้นะครับ โอเค ต่อไป เมื่อเราเจออะไรนะ เมื่อเราเจอ Nether แล้วก็ไปสู่ขั้นตอนที่สามเลยคือการหาลานกว้างของปราสาท Nether กัน โอเค เจอแล้วนี่ลานกว้าง ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับลานกว้างของปราสาท Nether โอเคต่อไปครับ เมื่อเราเจอลานกว้างแล้วให้เราวางพื้นด้วย slab ให้ทั่วปราสาท Nether เลยครับ เนี่ยเดี๋ยวผมขอเริ่มจากตรงไหนดี เออ วางไปก่อนแล้วกันทั้งนั้น คือวางให้ทั่วเลยอะง่ายๆ มา เริ่มเลย คือ slab คุณต้องเตรียมมาเยอะมากๆเลย ในการทำฟาร์มนี้ เดี๋ยวผมขอ skip นะครับ โอเค น่าจะครบแล้วหรือเปล่า คิดว่านะ เดี๋ยวลองไปดูก่อน โอเคหมดหรือยัง เออมันนะ อืม น่าจะหมดแล้วแหละ เช็คก่อน ขึ้นไป แล้วก็เรามาจากตรงไหน เฮ้ย อ๋อ นี่นี่อ๋อ ตรงนี้ โอเค ใส่ไป อ๋อ ตรงนี้ด้วย โอ้ย เยอะเลย นี่ขนาดยังไม่ทำนะ เกิดเยอะมาก โอเค น่าจะครบแล้วมั้ง ใช่ปะ ครบยัง โอเค ครบแล้ว หลังจากที่เราวาง slab ทั่วปราสาท Nether แล้วนะครับ ต่อไปคือขั้นตอนที่ห้าคือหาจุดเกิด ในการหาจุดเกิดของ monster นั้นให้คุณมาที่ลานกว้างของปราสาท Nether ครับ พอคุณเจอลานกว้างของปราสาท Nether ปุ๊บ ให้คุณหาลักษณะที่เป็นอย่างนี้นะ แบบอย่างเงี้ย ที่เป็นอย่างเงี้ย คือลักษณะที่มันเป็นคล้ายๆแบบนี้ นี่นะ อย่างนี้เลย แบบนี้เลย หรือถ้าอีกแบบหนึ่งก็คือคุณอาจจะเจอแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมทำให้ดู หรืออาจจะเป็นแบบนี้ อย่างเงี้ย ก็ใช้ได้เหมือนกัน ถ้าคุณเจอลักษณะแบบนี้ปุ๊บ ให้คุณเลือกว่าคุณจะทำฟาร์ม Wither ตรงไหน อ่า เช่นผมดูก่อนว่าผมทำตรงไหนดี ผมขอทุบตรงนี้ทิ้ง เพราะคุณเจอคุณก็ทุบทิ้งเลยอะก็ทุบทิ้งไป ถ้าเจอนะก็ทุบทิ้ง แต่ส่วนใหญ่แล้วผมแนะนำว่าให้คุณไปที่มุมของแต่ละมุมอย่างเช่น ถ้าคุณทำมุมนี้ก็ได้ ฟาร์มมุมนี้ หรือจะทำเป็นฟาร์มมุมนี้ก็ได้ อ่า มุมนี้ก็ได้ แต่ผมจะเลือกเป็นมุมนี้แล้วกัน เพราะว่ามันอยู่ไกลสุดนะ ตรงนี้เป็นจุดสิ้นสุดก็ตีกรอบตรงนี้แล้วกัน ทั้งนั้น ง่ายดี ผมจะตีกรอบตรงนี้ นี่นะครับ โอเค จากนั้นให้คุณนับไป ยี่สิบสี่ บล็อกครับ จากบล็อกนี้ไป ยี่สิบสี่ บล็อก ก็นับไปฮะ ตรงนี้เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โอเค เนี่ย พอได้งี้ปุ๊บ จากนั้นให้คุณทำการคำว่าทำให้มันมีความสวยงามนิดนึง ตกแต่งหน่อย ตกแต่ง ให้มันมีความสวยงาม อย่างนี้นะ โอเค พอคุณตกแต่งเสร็จปุ๊บ ให้คุณ เอ่อ ขุดแถวนี้ออกให้หมดเลย แถวนี้ขุดออกให้หมด เหลือแค่ตรงกลางไว้ ขุดตรงนี้ ให้มันเหลือแค่ตรงกลางทิ้งไว้นะครับ อ่า ให้มันเหลือแค่ตรงกลางไว้ โอเค จากนั้นให้คุณขุดช่องเว้นช่อง ช่องเว้นช่องนี้นะ นี่ช่องเว้นช่องนี้ โอเค ฟึบ อ่า เสร็จละ ช่องเว้นช่องเสร็จปุ๊บ ให้คุณทุบตรงนี้ เพื่อให้เป็นแบบ สองคูณสาม แล้วก็มายืน เอ เอฟ เค ครับ สักสิบวิ อ่า เห็นปะ มันไม่เกิด ถ้ามันไม่เกิดเราก็มาเอาใหม่ วางคืน แล้วก็ทุบตรงนี้ทิ้ง อ่า แล้วก็ไป โอเค ทุกคนสรุปว่าตรงนี้ไม่เกิดนะครับ นะ ไม่เกิด ก็ไม่เป็นไร ไม่เกิดก็คือไม่เกิดเนาะ แล้วก็หาตำแหน่งใหม่ มา ต่อไปเอาตรงไหนดีอะ เอาเป็นตรงนี้แล้วกันทั้งนั้น ตรงนี้นะ ต่อไปก็ตรงนี้ แล้วก็จะเหมือนเดิมครับ ตกแต่งมันก่อน ตกแต่งมัน ทำให้ดูดี ก็ทำเหมือนเดิม ก็ตรงนี้ ตีกรอบให้มันก่อน ตีกรอบ จากนั้นทำช่องเว้นช่อง โอเค ต่อไปก็หาจุด เอ เอฟ เค ก็คือนับจากตรงไหน หาตรงกลางมาก่อน เป็นตรงนี้กัน แล้วก็นับไป ยี่สิบสี่ บล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ตรงนี้นะ โอเค ตรงนี้ จากนั้นเราก็จะทุบช่องเว้นช่องเหมือนเดิมฮะ เริ่มจากตรงนี้ก่อน โอเค แล้วก็ ยู เอฟ เค ดูว่าเกิดไหม หรืออีกวิธีนึงคือทุบออกให้หมดก่อน ทุบเสร็จปุ๊บ แล้วก็ ยู เอฟ เค ดู ว่ามี wither skeleton เกิดไหมในพื้นที่ตรงนี้ โอเคมีนะ ก็คือมันจะเกิดตรงนี้ อ่า มันเกิดตรงนี้ใช่ป่ะ เราจำไว้อะ มันน่าเกิดตรงนี้นะ ผมจำไม่ผิด แล้วก็จะเป็น โอเคนะ ก็มันน่าจะเกิดประมาณตรงนี้ เอาใหม่ ต้องค่อนข้างที่จะช่างสังเกตนิดนึงฮะ ใจเย็นๆนะตรงนี้ ค่อยเป็นค่อยไป อาจจะเสียเวลานิดนึง แต่ก็คุ้มอะเชื่อผม โอเค ไม่ใช่ตรงนี้แฮะ เดี๋ยวนะ น่าเป็นตรงนี้หรือเปล่า น่าเป็นตรงนี้เนาะ เดี๋ยวลองดูก่อน นานนิดนึงนะ ตรงนี้ โอเค ใช่ ตรงนั้นแหละ โอเค ถูกแล้ว เราเจอแล้ว ที่เกิดของ monster คือตรงนี้ จากนั้นพอเราเจอปุ๊บ ทีเนี้ย ผมไม่ได้บอกในภาคของทฤษฎีก็คือ บริเวณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสาม บล็อก ผมแนะนำว่าให้คุณวาง slab ด้วยนะครับ ก็คือบริเวณรอบๆของมันอะเพื่อแบบจำกัดไม่ให้ monster เกิด พูดง่ายๆคือในตัวเกม Minecraft PE อะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าข้อจำกัดของการเกิด monster อยู่ monster ใน Minecraft PE จะเกิดได้แค่ แปดถึงสิบ ตัวเท่านั้น พอมันเกิดครบปุ๊บ monster ก็จะไม่เกิดแล้ว โอเค น่าได้ละ ได้ยัง เห็นปะเกิดแล้ว อ่า เห็นปะได้ละ จุดเกิด ในการหาจุดเกิดของ monster นะ ก็เราก็ได้ละ ตามที่เราคาดหวังไว้ นี่ไง เยอะด้วย อ๋อ สามตัว โอเค อ๋อ เหนื่อยเหมือนกันนะ ในการทำอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะ เพราะว่ามันเป็นข้อจำกัดของตัวเกมด้วยแหละ ในการเกิดของ monster เนาะ เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง เราต้องดูว่าตรงไหนมี monster เกิดบ้างอะอย่างเช่น ตรงเนี้ยมีไหม ข้างล่างเนี้ยมีไหม ถ้ามีเราก็ต้องไปวาง slab นะ เช่นตรงนี้มาจากไหนไม่รู้ ต้องค่อยๆดูอะค่อยๆส่อง ว่าตรงไหนเกิดบ้าง อย่างเงี้ย โอเค เห็นปะเกิดละ ก็ประมาณนี้เนาะ ในการหาจุดเกิดของ monster โอเค ตรงนี้เห็นปะตรงนี้ก็มีเกิด แล้วก็ต้องไปวาง slab ตรงนี้ เห็นปะตอนที่ผม ผมจะวางไม่ทั่วนะ เพราะว่าผมจะดูว่าตรงไหนมันมี monster เกิดบ้าง ก็ค่อยไปวาง slab เช่นผมยืน เอฟ เค ตรงนี้ แล้วก็ดูว่าตรงไหนมี monster เกิด เช่นตรงนั้นเกิด แล้วก็ไปวาง slab ตรงนี้เกิด แล้วก็ไปวาง slab เพื่อให้มันเกิดแค่ตรงนี้ตรงเดียว แบบเกิดแค่ตรงนี้ตรงเดียวอะ เนี่ยตรงนี้ตรงเดียว แค่ตรงนี้เลย โอเคไป เริ่มเกิดเรื่อยๆเลยทีนี้ มันก็เกิดแค่ตำแหน่งเดียวนะ เห็นปะ ประมาณนี้นะในการทำฟาร์ม Wither Skeleton ในการหาจุดเกิดของ monster ก็ประมาณนี้ ทีนี้ในการออกแบบตัวฟาร์มอะคุณอาจจะเอาตรงนี้เป็นจุดเกิดใช่ป่ะ คือก็คุณก็สามารถออกแบบฟาร์มในแบบของคุณได้เลย เอาง่ายๆ ก็อาจจะทำไงดีอะ ผมอาจใช้กระจกก็ได้ทั้งนั้น นะ โอเคก็ประมาณนี้นะ คุณอาจใช้เป็น เอ่อ Wither Rose ใช่ป่ะ Wither Rose แล้วเอา soul sand มา จะได้แค่ Wither เนาะ ก็ลองดู ก็ใช้เป็น soul sand แล้วก็วาง Wither Rose มันวางได้เลยปะ อ๋อไม่เค ไม่ได้ ต้องวาง soul sand ก่อน นี่วางไป อย่างนี้ หรือคุณอาจจะใช้แบบ เอ่อ piglin ใช่ป่ะ โอเค ก็ลอง piglin คุณอาจจะไปลักพาตัว piglin จากไหนสักที่หนึ่งมา โอเค วางรถไฟ วาง piglin เอ่อ ตั้งชื่อให้มัน นี่เรียบร้อย โอเค ก็ประมาณนี้นะ ในการทำฟาร์ม ซึ่งคุณก็ลองไปออกแบบไปดูกันได้นะ นี่คือแบบพื้นฐานของมันจริงๆ ถ้าคุณแบบ ทำพื้นฐานมันถูกต้องคุณก็สบายแล้ว จริงๆ ก็ประมาณนี้เห็นปะก็เกิดรัวๆเลย นี่นะ เห็นปะ ก็จะเกิด ประมาณนี้นะครับ ในการทำฟาร์ม เออ wither skeleton แบบง่ายๆ เป็นพื้นฐานของมันอะ เนาะ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วแต่ความชื่นชอบแล้วสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บาย